ขึ้นสะดวกแล้ววันนี้
แม่พายมาจากไหนเนี่ย ใหญ่งามธรรม
ระวังระวังมันบุบนะ อ่า มันมีลูก
<laughs> ไม่มีลูกกุญแจเปิดไม่ได้ เปิดกุญแจไม่ได้ เมื่อวานย่าช่วยถ่ายได้มุมดีมากเลย
เดี๋ยวเรือคว่ำอ๋อน้องภูมิกลัวเรือคว่ำ
อ่าย่า
โอ้ โอ้ย่าพายเก่งมาก
ไปดูบ้านเหรอ โอ้พายอย่างไวเลยย่าภูมิ <laughs> พายเก่ง ปูเถาปูเถาปูเถา
พายมาไกลนะ
อ่าพายมาไกล พายจากนู่นเนี่ยปูเถาอ่ะ โอ้ย ลิ้นชัก <laughs> ลิ้นชัก เละเตะตุ้มเป๊ะเลยอ่ะโห ล้างใหม่ได้ของใหม่เลยนะเนี่ย <laughs>
ที่สุรเดชเขาเสนอว่า งานเอองานมหาภาวนาเนี่ยน่าจะเป็นแบบเดิม แต่ว่า
แบบเป็นไงฮะ
ย้ายย้ายต่อจากมหาภาวนาเป็นมหา Big cleaning
อืม
เพราะว่า มหาภาวนานี่ดูแล้วน้ำยังไม่ลดบางบางส่วนเท่านั้นเอง
ยังไม่ถึงเหรอฮะอ๋อ
มันยังไม่ถึง
ก็ต่อกันก็ได้นี่ฮะ
ก็ นะ
ต่อกันก็ได้นี่ฮะ
ต่อกันได้
ดูเออยังไงเราก็ต้องน้ำมันไม่ถึงอ๋อนี่ราก
มันยังมันยังลดไม่ลดได้ไม่หมด
อะไรเนี่ย รากชูรากหอม
แต่สูตรนี้มันก็ได้สองงานแหละ
ครับ
มหาภาวนาก็ได้มหา Big cleaning ก็ได้
เขาก็แล้วแต่ว่าใครจะอยู่ต่อไหมฮะ
ถ้าจะไปอยู่ต่อก็เป็นมหา Big cleaning ไป
ใครไม่อยู่ต่อก็กลับไปแล้วมาใหม่
อ่า
<laughs>
เราอันนั้นจะฟรีอยู่แล้วล่ะ
ครับนี่ก็ก็ทำไปเรื่อยๆอยู่ฮะเนี่ย
ใช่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 
ไม่ได้ <laughs> ใครจะมาก็มาเลยเมื่อปีที่แล้วมันก็เหมือนเป็นเดือนๆนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบปุ๊บเดียวเสร็จ
อ่า กำหนดทีเดียวใช่ใช่
เหมือนตอนเกี่ยวข้าวก็เหมือนกันที่เราโฮมแฮงเกี่ยวข้าวกันอ่ะมันก็ใช้เวลาตั้งนานนานเป็นเดือนเดือน
อ่า แต่ตั้งตั้งชื่อไว้ให้พอเป็นที่นัดหมาย
ครับ อ่าเป็นเป็นอะไรเทศกาล
เทศกาล
อ่ากำหนดวันคร่าว
พ่อครูก็คงจะกำหนดเทศตอนเย็นอะไรเงี้ยนะ
ๆครับ
เหรอ
รากชูเขาบอกเจ้าปิ่นส่งมา
โอ้ไม่เคยเห็นเนี่ย
รากหอมนี่ฮะ
หอมชูเหรอ
เนี่ย
ผัดล่างหอมชูเหรอ
รากหอมเรียกรากชู
แปลกดีเลย
ของไทยใหญ่ ของพวกแถวนั้นอ่าเจ้าปิ่นเนี่ยส่งมา
อ๋อของไทยใหญ่ กินก็ส่งมาเหรอ
ครับ
อ๋อกินก็ส่ง
เขามีไอ้ผักกาดมีอะไรเยอะ มาท่านแนวตรงแข็งแรงดี
วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันศุกร์ก็จริง แต่พวกเราก็เป็นวันหมดสุขหมดทุกข์นะ คนทั่วไปเขาชอบมากเลยวันศุกร์นะ แต่ว่าเหนือกว่าสุขก็คือความหมดสุขความหมดสุขหมดทุกข์นะ ที่เราจะพยายาม เข้าสู่จุดนี้ให้ได้ เหมือนเราไม่มีอบายมุขอ่ะ เราก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ในอบายมุขแล้ว ความไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยสบายกว่าความที่ต้องเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์นะ เมื่อเช้านี้กรรมการของชุมชนก็ได้มีการประชุมกัน เพื่อที่จะได้เตรียมเตรียมสถานที่ ไว้ต้อนรับพี่น้อง ที่กำลังจะเคลื่อนตัว เข้ามาสู่บวรราชธานีอโศก มติที่ประชุมเห็นว่า เราจะใช้พื้นที่ด้านล่างทั้งหมดของอาคารบวรเนี่ย เป็นที่พัก ของนักเรียนและก็ผู้ใหญ่ และก็ญาติธรรม นะ ใช้เป็นที่พักให้ความสะดวกสบาย กับ ญาติธรรมของเราที่เดินทาง จะมาช่วยงานกัน ก็ขอแจ้งข่าวนะถึง เจ้าของเจ้าของห้อง เจ้าของห้องเจ้าของฐาน หรือ ใครที่มีพื้นที่ ลงทะเบียนเอาไว้ <laughs> ลงทะเบียนเอาไว้ในใจนะทางอำเภอก็คงไม่ได้แจ้งหรอกนะ ลงทะเบียนเอาไว้ว่านี่เป็นที่ทำงานของเราเป็นฐานงานของเราเนี่ย นะ ก็เรียกว่า อาศัย งานงานน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้นะ แต่ละคนแต่ละคนที่ไปกำหนดหมายว่าเป็นที่ของฉัน ห้องของฉัน นะ ที่ทำงานของฉันออฟฟิศของฉันเนี่ย ก็ให้ช่วย ทำความสะอาดทางจิตวิญญาณด้วย <laughs> เพราะว่าเราทำความสะอาดพื้นแล้วนะใช้ เครื่องพ่นแรงสูงเลยนะ ส่วนเครื่องสะอาดทำความสะอาดทางจิตวิญญาณนี่ธรรมะพ่อครูนะ ต้องใช้ธรรมะพ่อครูล้างตอนเย็น คือล้างล้างเพื่อที่ว่า ไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเรานะ แม้แต่ห้องที่เราเคยทำงานอยู่ แม้แต่ร้านตรงนี้เราเคยขายอยู่ อะไรตอนนี้ก็จะ ก็จะปรับให้หมดนะเป็น ในช่วงงานก็เป็นที่พักที่อาศัยของ ญาติธรรม และของนักเรียน หลัง งานมหา Big Cleaning Day แล้ว ก็จะเป็น สถานที่ขายของ เตรียมงานเข้าสู่ตลาดอาริยะ ก็แจ้งข่าวผู้ที่พวกเราที่ มีที่ทำงานมี ที่ขายสถานที่อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะขอปรับเป็น ที่ส่วนกลางทั้งหมดนะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นมติที่แจ้งให้ทราบ ถือโอกาสนี้ นะทำความสะอาดทั้งพื้นที่ และวิญญาณ วิญญาณที่ไม่ยึดติดอะไรอะไรเลยในโลกนี้ ก็นี่เป็นข่าวดีข้อข้อหนึ่งนะ เราคงจะได้มีสัมผัส ถนนหน้าอาคารบวรเร็วๆนี้นะ บอกว่าตอนนี้ น้ำ น้ำอยู่ที่ถนนหน้าอาคารบวรประมาณเมตรสิบเซน ถ้า น้ำยังลดไปประมาณเฉลี่ยวันละยี่สิบเซนยี่สิบเซนเนี่ย อีกห้าวันเราก็จะได้เดิน เดินบนถนนคอนกรีต หน้าอาคารบวรนะ แล้วก็ ถ้าจะเดินทั้งทั้งหมู่บ้านได้ ก็น่าจะใช้เวลาอีกห้าวันเช่นเดียวกัน สรุปแล้วอีกสิบวันน่ะเดินได้ทั้งหมู่บ้านนะ ห้าวันเดินได้ถนนหน้าอาคารบวร สิบวันเดินได้ ทั้งหมู่บ้าน นะ ซึ่งก็คงคงคงจะใกล้เสร็จ งานมหาปรณาครั้งนี้พอดีนะ นี่เป็นคาดการไว้ ว่าถ้าน้ำลดวันละยี่สิบเซน ช่วงนี้ อากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลง มีทั้งลมหนาวมีทั้งลมฝน อาจจะมี พื้นที่ของเราอยู่เนี่ย กรมอุตุบอกว่าฝนจะตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นช่วงนี้ร่างกายก็จะ มีทั้งความ เรียกว่า มีทั้งฤดูฝนฤดูหนาว ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมา มากระทบนะ แต่ช่วงนี้แม่ครัวก็เตรียมแกงส้ม แกงส้มดอกแค น้ำพริกมะขามนะ น่าจะช่วย ช่วยทำให้อาการที่จะเป็นไข้หวัดอะไรของเราเนี่ยดีขึ้น เขาบอกว่าให้รักษาสุขภาพให้ดีด้วยในภาวะที่ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนี่ยจะทำให้ร่างกายไม่สบายได้ เรามียังมีงานหนักรออยู่ข้างหน้าที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะเจริญธรรม
ไปเถิดไป หากหัวใจคุณจริงพอ อย่ามัวท้อแท้ทางสร้างธรรม ไปเถิดไปให้หัวใจได้จดจำ ให้ฝ่าตีนด้านดำด้วยยำทาง บนโลกอันแสนซับซ้อนบางตอนใจอาจยับเยิน จงมีหวังเป็นพลังก้าวเดิน แม้ต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ ตีนเปลือยที่ย่ำไปบนน้ำคม ฝ่าตีนย่อมระบมด้วยรอยแผล คนกล้า จงอย่าท้อแท้ อย่าอ่อนแอ แม้พลาดล้มลง ไปเถิดไปหากหัวใจคุณรักจริง สร้างทุกสิ่งด้วยความฝันอันมั่นคง ไปเถิดไปด้วยหัวใจอันซื่อตรง ให้ฝ่าตีนดำรงคงเส้นทาง บนโลกอันแสนซับซ้อนบางตอนใจอาจยับเยิน จงมีหวังเป็นพลังก้าวเดิน แม้ต้องเผชิ กับความพ่ายแพ้ ตีนเปลือยที่ยำไปบนน้ำคม ฝ่าตีนย่อมระบมด้วยรอยแผล คนกล้า จงอย่าท้อแท้ อย่าอ่อนแอ แม้พลาดล้มลง ไปเถิดไป จงก้าวไป ไปเถิดไป หากหัวใจคุณจริงพอ ไปเถิดไป จงก้าวไป ไปเถิดไป หากหัวใจคุณจริงพอ ไปเถิดไป จงก้าวไป ไปเถิดไป หากหัวใจคุณจริงพอ ไปเถิดไป